สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษวันนี้ช่อง Greenny Channel ก็จะนำเสนอดวงประจำครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นแม่หมอได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเดือนพฤศจิกายนนะคะเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของแม่หมอกดไปที่ playlist Greenny Channel ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวเลยนะคะสามร้อยกว่าคลิปแล้วที่แม่หมอทำไว้นะคะสามารถย้อนหลังดูได้เลยนะคะ สำหรับครึ่งเดือนหลังนี้วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะมีดาวย้ายทั้งหมดสามดวงด้วยเอ่อสี่ดวงด้วยกันนะคะ ดวงแรกก็คือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวตนุลักษ์ของชาวลัคนาราศีเมษ จะย้ายจาก ราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นการเดินถอยหลังนะคะเดินพักนั่นเองนะคะถอยหลังเข้าสู่ราศีพฤษภจากราศีมิถุนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์เก้า นาฬิกานะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งประเกษตรและก็ราชาโชค ตำแหน่งประเกษตรนั้นก็เป็นตำแหน่งที่ตรงข้ามกับเกษตรหมายถึงตำแหน่งที่เสื่อมของดวงดาวความไม่ดีไม่จีรังไม่ยั่งยืนงอนแง่นคลอนแคลนอ่อนแออัตคัดขัดสน แต่อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าจะมีความอ่อนแอ แต่พอหลังจากที่อ่อนแอได้สักพักหนึ่งนั้นก็จะมีลักษณะของการที่ชาวลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นดาวตนุลักษ์นะคะดาวอังคารนั้นก็จะมีความแบบได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยหมายความว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะคะเดี๋ยวเมื่อเวลาถึงจังหวะเวลาที่ได้ก็จะมาเองแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องขวนขวายอะไรก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะในตำแหน่งของราชาโชคนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะได้เงินทองมาแบบโดยที่ว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ดาวอังคารก็ถอยหลังเข้าสู่เรือนกระดุมพระซึ่งมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนกระดุมพระอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ช่วงจังหวะที่ดาวถอยหลังเข้าสู่เรือนกระดุมพระ ชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ตำแหน่งราชาโชคอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าได้เงินมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่แบบเฉยๆอยู่แบบนิ่งๆได้มาโดยที่ว่าไม่ทันรู้ตัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูเป็นดาวที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้นะคะ มาเริ่มกันที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษซึ่งมีดาวพระเสาร์เป็นภพกรรมะการงานการกระทำและก็กรรมดาวเสาร์ในช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้การงานของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีความเข้มแข็งจะมีการงานที่มั่นคงเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวหลังจากวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้า ร้อยสิบหก ดาวเสาร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพลาภะแม่หมอก็ทำคลิปประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกไว้เรียบร้อยแล้วสามารถเข้าไปดูได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะเข้าไปที่โปรไฟล์ของแม่หมอเข้าไปแล้วถ้ามี playlist ของ Greenny Channel อยู่สามารถเข้าไปดูได้เลยแม่หมอทำไว้เรียบร้อยแล้วเป็นภาพรวมนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะคะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพกระดุมพระ ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนมรณะตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้ตำแหน่งปลักเกษตร ซึ่งตรงข้ามกับคำว่าเกษตร มีความไม่แน่นอนงอนแง่นคลอนแคลนไม่จีรังอ่อนแออัตคัดขัดสนก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้การเงินก็อาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นนะคะ มีการเงินที่อาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมรายจ่ายไว้ได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คาดโผกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้อยคนที่มีอายุน้อยกว่าและก็เรื่องของการติดต่อสื่อสาร การทำงานในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดีย ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยระวังมีปัญหากับบุตรหลานบริวารได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพปุตตะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในเวลา ศูนย์แปดจุดห้าสาม นาฬิกาซึ่งเข้ามาอยู่ในบ้านของดาวอังคารซึ่งเป็นเรือนมรณะมรณะหมายถึงรายจ่ายหมายถึงการเดินทางหมายถึงการจบสิ้นหมายถึงการเจ็บป่วย ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวอังคารด้วยนะคะดาวอาทิตย์นั้นก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยของลูกหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพุธซึ่งเป็นภพศาสตร์ชะและก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคก็ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีดาวพุธได้มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำทำให้มีความส่งเสริมในเรื่องของ ความเป็นปึกแผ่นอุดมสมบูรณ์แล้วดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่สมพลก็อาจจะส่งเสริมในเรื่องของการทำงานก่อเกิดเรื่องของความสามารถความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของการงานอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์การติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลเพราะว่าอยู่ในเรือนมรณะมรณะหมายถึงการเดินทางการติดต่อ ทางไกลหรือว่าเป็นการลักษณะของงานที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยงานออนไลน์ก่อเกิดซึ่งอาจจะเป็นการเงินที่มาจากการทำงานออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะคะที่ต้องใช้จ่ายเงิน หลากหลายมากมายอาจจะหาเงินไม่คล่องตัวในช่วงจังหวะนี้เงินการเงินติดขัดมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษได้เตรียมพร้อมได้มีการระมัดระวังและการเตรียมการไว้ล่วงหน้านะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นภพสุภะในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า นาฬิกาเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นภพสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองเมื่อนั้นนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษก็จะก่อเกิดความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองมีการติดต่อสื่อสารในโลกออนไลน์ในโลกของพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะทำความสุขนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชาวลัคนาราศีเมษอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นไปนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภหรือลาภผลนั้นดาวราหูซึ่งเป็นเรือนลาภะได้เข้าทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีเมษมาตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีเมษแล้วก็ในช่วงจังหวะครึ่งเดือนหลังนั้นก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีเมษทับตัวทับตนอยู่แล้วก็เล็งอยู่กับภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้โชคลาภจากคนรักปัตตนิคู่ครองหรืออาจจะได้จากการที่ เสี่ยงโชคก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ช่วงจังหวะนี้ที่ชาวลัคนาราศีเมษเพราะว่าดาวต่างๆได้ย้ายออกมาจากราศีตุลเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีดาวอะไรอยู่ในราศีตุลแล้วไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีเรื่องของการ มาขัดขวางมาเป็นคู่ศัตรูกันแล้วนะคะดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดดาวพุธก็ย้ายแล้วตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนไม่มีดาวคู่ศัตรูกับดาวราหูแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ในครึ่งเดือนหลังชาวลัคนาราศีเมษก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีโชคลาภนะคะอาจจะเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความสุขขึ้นในเรื่องของเงินทองเรื่องของโชคลาภไม่ได้เงินทองมากแต่ได้โชคลาภเข้ามาแทนมันก็เป็นโอกาสดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นดาวมรณะดาวอังคารนั้น ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษ์ ซึ่งเป็นภพกดุมภะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีเมษให้ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะหรืออาจจะได้รับมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวอังคารนั้นแม้จะไปอยู่ในราศีพฤกษ์เดินถอยหลังก็ตามแต่แต่ก็มีตำแหน่งราชาโชคด้วยเป็นไปได้ในช่วงจังหวะนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีดาวเป็นคู่ศัตรูอยู่ในเรือนของราศีพิจิกอยู่ มีดาวอาทิตย์กับดาวพุธซึ่งอยู่ร่วมเรือนอยู่ด้วยก็เป็นคู่ศัตรูอาจจะเป็นเป็นได้ที่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของความเจ็บป่วยในเรื่องของการเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงในช่วงจังหวะครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นเรื่องของพันธุและเรื่องของปัตตานีคู่ครองคนรักดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมรณะราศีพิจิกตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนได้ตำแหน่งประเกษตรมีความงอนแง่นคลอนแคลนแล้วก็ไม่จีรังยั่งยืนสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องรายจ่ายเรื่องของความที่ต้องหาเงินก็เลยไม่ค่อยมีความสุขกับครอบครัวสักเท่าไหร่หรืออาจจะมีเรื่องของคนรักปัตตานีหรือตัวของชาวลัคนาราศีเมษหรือลูกน้องบริวารบุตรหลานอาจจะมีความเจ็บป่วยก็เลยไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดดาวปุตตะนั้นก็คือดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมเรือนในราศีพิจิกก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นอาจจะมีปัญหากันกับคนรักคู่ครองอาจจะมีการเดินทางจากกันไกลในช่วงจังหวะนี้ไปอยู่กันที่ไกลๆมีการเหินห่างกันนะคะหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ้างรอให้ดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้าสู่ภพสุภะนะคะในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปเมื่อนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีความสุขในเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะช่วงจังหวะนี้แม่หมอไม่แนะนำนะคะให้คนที่ยังโสด มีความรักสักเท่าไหร่เพราะถ้ามีแล้วอาจจะมีปัญหาก็ได้ด้วยหรือถ้ามีอยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเหินห่างการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งการต้องห่างไกลกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะการดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หรืออะไร ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ